มากินกาแฟรอรถไฟออกนะครับ ที่ร้าน The Book นี่แหละครับ The Book Coffee เพิ่นปรับปรุงใหม่นะ ยังไม่ได้ปิดกิจการนะครับ เพิ่นปรับปรุงใหม่ จะทำเป็นร้านอาหารพวกอาหารพื้นเมืองอาหารลาวๆอะไรอย่างนี้นะครับทำเลที่ตั้งดีมากๆนะ ผมมานั่งบ่อยมากเลยตรงนี้นะครับ แถวๆตลาดลือไซนี่นะครับ ลมเย็นๆนะครับ เจ้าของใจดีนะครับ มากินฟรีด้วยนะ <laughs> บอกเอาเงินก็ไม่เอานะฮะ ก็เดี๋ยวได้เวลาที่รถใกล้จะออกแล้วก็ไปเดี๋ยวไปรอที่สถานีรถไฟครับตากแอร์หน่อย โอ้แดดออกพอดีครับ ก็ นั่งรถสามล้อไปสถานีรถไฟลาวจีนนะครับ สถานีเมืองไซ มีแต่ป้ายภาษาจีนกับภาษาลาวนะครับที่นี่นะ จีนในจีนนอกนะครับ ผสมกันนะ บางคนไม่รู้อีโหนอีเหน่ก็มาก็อาจจะดราม่าเลย โชะโชะโชะ <laughs> จีนห่อเยอะนะครับ แขวงอุดมไซนะตามบ้านนอกบ้านนาเนี่ยก็มีนะครับ กลางภูกลางดอยอยู่ร่วมกัน อยู่ในเมืองนี่ก็เยอะนะครับ ขึ้นชื่อว่าคนจีนก็นิยมค้าขายนะครับ คนห่อที่อยู่เมืองไซนี่ก็เป็นเถ้าแก่ร่ำรวยเยอะพงสาลีก็เยอะ บ่อแก้วน้ำทานะครับ จีนห่อในประเทศไทยก็อารมณ์แถวบ้านถ้ำแม่สายแถวเชียงดาว นะครับ แถว หมู่บ้านรักไทยแม่ฮ่องสอนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แถวท่าตอนแถว ฝางแถว แม่อาย ดอยวาวอกดอยวาวีนะครับ ดอยหลวงนะครับ อะไรที่เวียงจันทน์อะ บ้านอะไรรู้ดอยอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ผมเคยไปอยู่นะครับ กำลังดำนา <laughs> ก็มาสถานีก่อนครับ ไม่ไหว มาตากแอร์ก่อน ก็ <coughs> ได้เวลากวดปี้แล้วนะครับ ก็ได้เวลาจะเดินทางกลับนครหลวงเวียงจันทน์แล้ว คือเที่ยว K11 เนี่ยจากบ่อเต็นถึงนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ เราจะพบว่าเป็นรถไฟช้านะ ราคามันไม่แพงไง พี่น้องคนลาวก็จะนิยมใช้เที่ยวนี้นะครับ ที่เมืองไซนี่ก็หลายร้อยคนนะ แล้วก็ สถานีอีกสถานีหนึ่งก่อนหน้านั้นคือ นาเตยนี่ก็พอๆกันแหละครับ นาเตยนี่ก็รับหลวงน้ำทากับบ่อแก้ว ส่วนนี้รับสองแขวงนะครับ อุดมไซกับพงสาลีนะครับ ก็รถไฟลาวจีนนี้เปิดมาจะ 3 ปีแล้วครับ แป๊บๆนะ จะ 3 ปีแล้วนะครับ แล้วจะใช้คำว่าเห่อของใหม่ไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> เพราะมันไม่ใหม่แล้วนะครับ <laughs> แล้วเราจะพบว่า พี่น้องคนลาวมาใช้บริการมากกว่าตอนเริ่มต้น มากๆเลย ตอนแรกๆก็ดราม่ากันนะครับ พี่น้องคนลาวจะไม่ขึ้น เพราะว่าราคาปี้มันแพงอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับ บรรดานักวิจารณ์ทั้งหลายก็ควรจะเลิกวิจารณ์ได้แล้วล่ะครับ ว่างๆก็มานั่งดูนะครับ เรานั่งเปรียบเทียบดูนะฮะว่าระหว่างรถไฟ กับ รถโดยสารเนี่ยไปเวียงจันทน์เนี่ย ความแตกต่างกันเป็นอย่างไรนะฮะ ราคาพอๆกันนะครับ ถ้าเอา รถไฟช้านี่นะกับรถโดยสารนะครับ ราคาพอๆกันนะครับ แต่รถไฟนี่ก็ประมาณ 4 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ รถไฟช้านะ 4 ชั่วโมงถ้าไวก็ 3 ชั่วโมงจากเมืองไซนะอุดมไซนี่นะฮะ แต่ถ้ารถโดยสารก็ 15 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับถ้าหน้าฝนก็เติมไปสัก 20 ชั่วโมงนะครับ ดินเจือนดินถล่มนะฮะ นะ เที่ยวนี้ก็พี่น้องคนลาวทั้งนั้นนะครับ โอ้นะครับนะ ชนะเลิศนะครับ เต็มเลยนะ แล้วก็ขนสินค้านะครับ รายได้หลักของรถไฟลาวจีนคือขนสินค้านะครับ ไม่ได้มีข้อห้ามนะครับ <laughs> ว่าเพื่อขนคนโดยเฉพาะนะครับ ถ้าขนแค่คนก็เจ๊งแล้วครับ ขาดทุนนะฮะ ดังนั้นเขาขนสินค้า นั่นคือรายได้ที่ทำให้บริษัทรถไฟลาวจีนเนี่ยเป็นเนื้อเป็นหนังนะครับ เฉพาะสถานีเมืองไซนี่ก็น่าจะหลายร้อยคนนะ 300-400 ได้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ คนเยอะนะครับ ผมได้รถตู้รถที่ 8 ข้อดีของรถไฟก็คือตรงต่อเวลานะครับ ตรงต่อเวลานะครับ ปลอดภัยนะฮะ ไม่ต้องกลัวดินเจื่อน ดินสไลด์ ดินถล่ม น้ำป่าทะลัก น้ำป่าไหลหลากนะครับ ไม่ต้องนะ ถ้าใครอยากจะพิสูจน์นะครับ ก็ลองมานั่งรถไฟลาวจีนดู เปรียบเทียบกับนั่งรถโดยสารดูนะครับ <laughs> ก็นั่งรถโดยสารนี่ก็ 15-16 ชั่วโมงจนถึง 20 ชั่วโมงแล้วครับ ช่วงหน้าฝนนี่นะครับ ก็เทียบกับรถไฟ 4 ชั่วโมงถึงนครเวียงจันทน์จากเมืองไซไปนะครับ รวดเร็วทันใจนะครับ นะพี่น้องคนลาวก็มาใช้บริการเยอะนะครับ ไม่จำเป็นต้อง EMU เพราะตัวผมเองก็จะไม่ใช้ EMU เลยนะครับ นานๆจะขี่ทีนะครับ ถึงเหมือนกันครับ ช้ากว่าชั่วโมงเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับ สาวน้อยนี่ก็จะไปเที่ยวเมืองหลวง ไปไสลูก ไปนครหลวงบ่ ไปเที่ยวเนาะ ไปเที่ยวบ่ หรือว่าเป็นคนนครหลวง
บ่ อยู่นี่ ไป
อยู่นี่ ไปยามพี่น้อง
ลูกสาว
ไปยามลูกสาวเนาะ <laughs> เห็นบ่ พอมีรถไฟก็สบายเนาะ ไปหา
สบายแต่บ่มีเงิน
เออ ดนๆ ไปเทื่อก็ได้ละติ
อันนี้ไปไส ไปละคร
ไปเวียงพุ้นละ
ขบวนรถไฟเที่ยว K11
K11 นะครับ ก็กำลังมาแล้วฮะ
กรุณาเรียงแถวเป็น
มาแล้วนะครับ <laughs> เด็กน้อยเขาไม่เคยขึ้นรถไฟมั้งนะ พอได้ยินเสียงก็วิ่งเข้าไป อันตราย รถไฟช้านะครับ จะจำกัดความเร็วอยู่ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็น EMU หรือขบวนพิเศษก็อยู่ที่ 155 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จริงๆ รถไฟลาวจีนเนี่ยคือเทคโนโลยีความไวสูงนะครับ จะวิ่งได้สูงสุดอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่เขาจำกัดความไวไว้ที่ 255 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ลมแรงเลยนะครับ มาละลม เต็มเลยนะฮะเนี่ย ในที่นั่ง 144 เอ้ย 114 นะครับ ตกพอดีครับ เอานั่งกับผู้สาวครับวันนี้ ถึงสถานีเมืองงาแล้วนะครับ สายน้ำอูนะครับ
Show your ticket with the ground staff and the departure gate to exit the station.
นี่ก็เป็นแม่น้ำโขงแล้วนะครับ
Thank you.
ก็จะข้ามไปเมืองเซียงเงิน ปากอูกับเซียงเงินนะครับ
ຮຽນທ່ານຜູ້ໂດຍສານເຊີນຊາບ ຂະບວນລົดไฟໃກ້ຈະຮອດສະຖານີຫຼວງພະບາງແລ້ວ ຮຽນທ່านผู้โดยสารที่จะลงสถานีหลวงพระบางเชิญ以免发生危险。谢谢。
สถานีหลวงพระบา
Your attention please.
ง
The train is arriving at Luang Prabang Station. The passenger who will get on the train Luang Prabang Station, please check.
มีสายรุ้งด้วยนะครับ สถานีหลวงพระบาง คือรถไฟธรรมดานี่มันจะเต็มมาตั้งแต่นาเตยกับเมืองไส้แล้วครับ ดังนั้นก็ หลวงพระบางนี่ก็จะมีอยู่พอสมควรนะครับ แต่ไม่ได้มากเท่ากับสองสถานีก่อนหน้านะครับ
18
สายน้ำคานนะครับ
Stop for 5 minutes. Thank you.
เป็นสายน้ำที่ยาวสายหนึ่งของประเทศลาวครับ ไหลมาจากโน้นแล้วครับ แขวงหัวพันนะครับ มาถึงกาสีแล้วนะครับ โอ้ น้ำดีมากเลย ฝนดี โน่นนะฮะภูเจ้านะฮะ หมอกเต็มเลย เขตภูเจ้าเมืองกาสีนะครับ สายหมอกเต็มเลย เดี๋ยวก็ค่ำแล้วนะฮะเนี่ย 18 นาฬิกา 30 นาทีแล้วมั้ง บรรยากาศระหว่างทางนะครับ เดินทางกลับเวียงจันทร์ อันนี้ สถานี ไฟฟ้า ยังไม่ดำนากันนะ ดำช้าจากเดือน 7แล้วนะเนี่ย โอ้ได้มุมนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย สวยดี ภูเจ้าผาเจ้านะ
ສະບາຍດີຜູ້ໂດຍສານທຸกท่าน ขณะนี้ขบวนรถไฟได้ออกจากสถานีกาสีแล้ว สถานีต่อไปเป็นสถานีวังเวียง ขบวนรถไฟจะฮอดสถานีวังเวียงในเวลา
เขตเมืองกาสีนะครับ ผมเคยมานอนกี่ครั้งเนี่ยจำไม่ได้ 2-3 ครั้งนะ สองครั้ง
ສະບາຍດີຜູ້ໂດຍສານທຸກທ່ານ. ຂະນະນີ້ຂະບວນລົດໄຟໄດ້ອອກຈາກສະຖານີກາສີແລ້ວ. ສະຖານີຕໍ່ໄປແມ່ນສະຖານີວັງວຽງ.
ก็มาถึงนครหลวงเวียงจันทน์โดยสวัสดิภาพนะครับ 2 ทุ่มกับ 4 นาทีเป๊ะ <laughs> ไม่มีขาดไม่มีเกินเลยนะครับ เห็นไหม คนเยอะมากเลยนะฮะ เห็นไหม ดูนะครับว่าคนเยอะขนาดไหนนะครับ ใครว่ารถไฟลาวจีนเงียบเหงาก็ลองมานั่งดูครับ